ในดินแดนแห่งลมฝนและแสงแดดอันอบอุ่น ตาคลี เมืองเล็กริมทางรถไฟที่เต็มไปด้วยความทรงจำ แต่ช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ เปลวไฟได้ทิ้งร่องรอยแห่งความเจ็บปวดไว้ตลอดกาล บันทึกแห่งอัคคีกำลังจะเล่าความจริงที่ไม่มีวันลืม ฤดูร้อนในปี สองพันห้าร้อยสิบหก กลายเป็นฤดูกาลแห่งโศกนาฏกรรม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาที เปลวไฟปะทุขึ้นจากโรงไม้แพรพนา โรงไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธิน ก่อนข้ามทางรถไฟ บริเวณหน้าชุมชนถนนแดง แรงลมและวัสดุไม้แห้งทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วจนไม่อาจควบคุมได้ด้วยกำลังภาคพื้นดิน เป็นเหตุการณ์ไม่ธรรมดาเมื่อกองทัพอากาศสหรัฐซึ่งยังมีฐานทัพอยู่ที่ตาคลีในขณะนั้นต้องนำเครื่องบินบรรทุกสารเคมีเข้าช่วยดับไฟ นับเป็นภาพที่หาชมได้ยากในยุคสมัยนั้น ผู้เป็นเจ้าของโรงไม้คือนายไมตรีเมตพันธ์ผู้มีบทบาทในชุมชนตาคลีต้องเห็นกิจการของตนเองวอดวายไปต่อหน้าต่อตา ค่ำคืนหนึ่งในต้นเดือนมีนาคมเพลิงได้ลุกขึ้นในย่านชุมชนเยื้องศาลเจ้าแม่ทับทิม ไฟลามอย่างรวดเร็วจนถึงศาลปึงเถ่ากงมาใต้ บ้านเรือนมากกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนวอดวายลงในเพลิงเพียงไม่กี่ชั่วโมง ท่ามกลางเถ้าถ่านและซากปรักหักพัง กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีคำอธิบาย ไฟหยุดลามทันทีเมื่อถึงศาลเจ้าทั้งสองฝั่ง ราวกับได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านต่างยกย่องให้เป็นเรื่องอัศจรรย์แห่งตาคลีซึ่งยังคงกล่าวขานจนถึงปัจจุบัน กลางฤดูฝน แต่ไฟกลับแผดเผาถนนมิตรสัมพันธ์อย่างไม่ปราณี จุดเริ่มต้นที่ย่านร้านข้าวต้มในเง็ก แล้วลุกลามไปจนถึงร้านโจ๊กคุณยาย ปัจจุบัน ตลอดแนวย่านอาคารไม้ถูกเผาวอดภายในเวลาอันสั้น ความเสียหายมากกว่า ห้าสิบ คูหามีผู้ประสบภัยถึง สามสิบแปด ครอบครัว รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน น่าแปลกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในแนวเดียวกับไฟไหม้เมื่อ หก ปีก่อน ระหว่างศาลปึงเถ่ากงมาเหนือกับศาลปึงเถ่ากงมาใต้ ผู้เฒ่าต่างบอกว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเส้นทางของเปลวไฟนี้ เช้าวันใหม่ที่ควรเริ่มต้นด้วยความสงบ ต้องกลับกลายเป็นฉากโกลาหลอีกครั้ง ไฟไหม้หน้าวัดหัวเขาตาคลี คราวนี้ลามไปถึง สิบแปด คูหา ชาวบ้านกว่า แปดสิบ คนต้องกลายเป็นผู้ไร้บ้านในชั่วข้ามคืน น้ำตาแห่งความสูญเสียหลั่งไหลอีกครั้งในตาคลี แต่เช่นเดียวกันกับทุกครั้ง ความร่วมแรงร่วมใจกันของชุมชนทำให้ทุกอย่างฟื้นคืนได้ในที่สุด นอกจากเหตุเพลิงไหม้ใหญ่เมืองตาคลีสี่ครั้งแล้ว ยังมีเหตุเพลิงไหม้ย่อยอีกหลายแห่งหลายครั้งในตาคลี ไม่มีใครรู้ว่าไฟจะมาอีกเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เผาไหม้ไม่ได้คือหัวใจของคนตาคลี ไม่ว่าไฟไหม้กี่ครั้งก็จะกลับมายืนหยัดอีกครั้ง เหมือนเดิมหรืออาจเข้มแข็งกว่าเดิม ไฟไม่อาจเปลี่ยนเมือง แต่ใจของคนจะเปลี่ยนชะตาได้เสมอ